ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้นะคะไปตามนัดค่ะคปท.ค่ะเดินทางไปที่กระทรวงกลาโหมแต่ว่าไม่ได้ไปที่ข้างหน้ากระทรวงนะคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยคือใกล้กับเขตพระราชฐานค่ะอยู่ตรงตรอกโรงสีใช่ไหมพี่ก้องคือฝั่ง
สะพานช้างลงสีอ่ามันมีสะพานข้ามคลองหลอดแต่แถวนั้นแหละอ่ะ
อ่าสะพานช้างโรงสี ค่ะนั่นแหละอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งอีกฝั่งนี่ไปถึงเรียบร้อยแล้วพี่ก้องครั้งนี้พิมพ์ตั้งข้อสังเกตนะ
อืม
เออสื่อหลักเนี่ยไปไลฟ์ด้วย
อืม
ก่อนหน้านี้นะร้อยวันพันปีนะเราบอกเฮ้ยมาช่วยกันหน่อยเรื่องนี้เรื่องชาติบ้านเมืองนะสื่อช่วยกันนำเสนอข่าวหน่อยแต่ครั้งนี้สื่อหัวเขียวไปไลฟ์เลยนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวพาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะพี่ตั้มพิชิตชัยมงคลไปถึงแล้วก็มีการพูดที่ด้านหน้ากระทรวงกลาโหมนะคะเดี๋ยวฟังเสียงคุณตั้มบางช่วงบางตอนกันค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีผู้ดูแลความมั่นคง กรณีพิพาทบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเกิดขึ้นมาหลายครั้ง ตั้งแต่คณะของกัมพูชา ขึ้นมาร้องเพลงชาติกัมพูชาในปราสาทตาเมืองธม กระทรวงกลาโหมไทยก็นิ่ง กรณีเกิดการ ทำลายเผาปราสาทตรีมุข จังหวัดอุบลราชธานี กระทรวงกลาโหมไทยก็นิ่ง หรือแม้แต่การปะทะกันบริเวณช่องบก ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมา หลังเหตุการณ์ปะทะ ทั้งที่ไทย เป็นฝ่ายที่ถูกรุกล้ำอธิปไตย ทหารไทยเข้าไปตักเตือนทหารกัมพูชารุกเข้ามาบริเวณชายแดนไทย สองร้อย เมตรเข้ามาขุดคูเลทางการทหาร มีการปะทะกันเกิดขึ้น ถึงแม้ทหารกัมพูชาจะเป็นฝ่ายสูญเสียแต่เนื่องจากเขาลุกล้ำมายังอธิปไตยของไทย กลายเป็นว่า กัมพูชาทำหนังสือประท้วงมายังรัฐบาลไทยแต่รัฐบาลไทยนิ่งเฉย นอกเหนือจากเขาทำหนังสือประท้วงมาแล้ว เขายังมาพูดบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของกัมพูชา แต่รัฐบาลไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นฝ่ายดูแลความมั่นคง ไม่เคยออกมาอธิบายและแสดงจุดยืนให้คนไทยได้มั่นใจว่าบริเวณนั้นเป็นอธิปไตยของประเทศไทย ผมไม่แน่ใจว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัย จะเกรงใจสมเด็จฮุนเซนไปถึงไหน อย่าคิดว่าฮุนเซนเป็นเพื่อนรักกับนายของคุณคือทักษิณชินวัตรแล้วไทยจะไม่กล้าทำอะไร ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวฮุนเซนกับความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวชินวัตรไม่ใช่ความสัมพันธ์ของประเทศ อย่าเอาความสัมพันธ์ส่วนตัวมาเกรงใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไม่งั้นไทยก็จะเสียอธิปไตยของชาติ เราต้องเกรงใจคนไทยมากกว่าเกรงใจฮุนเซนนะ เราต้องกล้าที่จะบอกว่า บริเวณพื้นที่ที่กัมพูชาลุกเข้ามานั้นเป็นดินแดนของประเทศไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภูมิธรรมเคยประกาศเรื่องนี้หรือไม่ คุณภูมิธรรมกล้าที่จะประกาศเรื่องนี้หรือไม่ ดังนั้นนี่วันนี้มาสื่อสารไปยัง ภูมิธรรมเวชยชัยออกยากลาโหม ผู้ที่เป็นน้องทั้งรองนายกรัฐมนตรีและดูแลความมั่นคงของชาติ วันนี้ท่านต้องกล้าตัดสินใจ ให้ฝ่ายความมั่นคง ซึ่งมีสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย มาเป็นที่ปรึกษามาคอยกำกับดูแลทิศทางบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา แต่วันนี้เรายังไม่เห็นการเรียกประชุมสภาความมั่นคงเกิดขึ้นเลย เราให้ฝ่ายการเมืองที่อ่อนน้อมให้กับกัมพูชาเป็นผู้ชี้นำเหมือนเดินตามเกมการเมืองของกัมพูชาอย่างนั้นแหละ ดังนั้น สภาความมั่นคงที่ประกอบไปด้วยผู้นำเหล่าทัพควรมีบทบาทมากกว่านี้ ท่าทีอ่อนแอของแพทองธารชินวัตรเหมือนเดินตามเกมกัมพูชาเหมือนเดินตามเกมฮุนเซนและสมเด็จ ฮุนมาเน็ต ความมั่นคงไทยต้องดูแลอธิปไตยชาติให้มั่นคงให้ได้ สองคือว่าจะมีการประชุม เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนาเข้าใจว่าคุณภูมิธรรมเป็นหัวหน้าคณะ แต่วันนี้หัวหน้าคณะไม่กล้าแม้แต่จะประกาศว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ประเทศไทยการประชุมคุณจะไม่เสียดินแดนให้กัมพูชาหรือไงอ่ะ เราจึงไม่มั่นใจว่า สิบสี่ มิถุนาที่จะเดินทางไปพนมเปญเดินทางไปกัมพูชา คุณเดินทางไปให้ฮุนเซนเขาลูบหัวเหมือนที่ เอ ไอ เขาทำหรือไม่ ถึงแม้จะเป็นรูป เอ ไอ ทำฮุนเซนลูบหัวภูมิธรรมแต่ความหมายมันเป็นจริงแบบนั้นใช่ไม่ใช่ ดังนั้นก่อน สิบสี่ มิถุนา กลาโหมต้องมีท่าทีที่ชัดเจนกล้าประกาศว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ประเทศไทยต้องมีมาตรการที่ชัดเจนเพื่อไปกดดันกัมพูชาบ้างไม่ใช่ยอมได้ยอมตามกัมพูชาอย่างเดียว ภูมิธรรมเวชยชัยกล้าหรือไม่ นี่ผ่านไปเจ็ดวันเขายิงกันตายที่ช่องบกไปเจ็ดวันเพิ่งหาทางเจอ เพิ่งหาทางเห็นว่าต้องเดินทางไปกัมพูชาเดินทางไปช่องบกยังไง เพิ่งหาทางออกเหมือนรู้ว่าเพิ่งรู้ว่าแผนที่เดินทางไปช่องบกมันเกิดจากตรงไหนแกไม่รู้ว่ามันมี Google Map หรือไงอ่ะ ดังนั้นท่าทีของรัฐบาลไทย ท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่สมที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลย หรือต้องให้พี่น้องเอาปี๊บไปครอบหัวให้รัฐมนตรีกลาโหม วันนี้พี่น้องก็เตรียมปี๊บกันมาเยอะนะ ถ้าเป็นท่าทีที่อ่อนแอ ไม่เข้มแข็งเหมือนชายชาติทหารคุณเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้นำของกองทัพเป็นผู้วางนโยบายของกองทัพคุณต้องมีท่าทีที่ชัดเจนต่ออธิปไตยของประเทศไทย
ครับนั่นก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับของคปท.เช้านี้จะไปที่กระทรวงกลาโหมเสร็จจากกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะเขาก็จะเคลื่อนต่อไปที่กองทัพบก
ค่ะ
นะไปให้กำลังใจทหารนะครับส่วนไปที่กลาโหมเนี่ยนะไปกระตุ้นหน่อยขันน็อตขันไขลานรัฐมนตรีกลาโหมหน่อยนะครับว่าควรจะต้องทำอะไรยังไงให้มันกระฉับกระเฉงยังไงบ้างแต่กระแสเนี่ยมันมันแรงจนกระทั่งว่าเมื่อวานเราจึงได้ยินคำว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดจากนายกรัฐมนตรีนะร้องเพลงชาติให้ฟังแล้วก็คุณภูมิธรรมก็ลงพื้นที่ใช่ไหมแล้วก็พูดเรื่องแล้วต้องปกป้องอธิปไตยขณะที่ประชาชนเนี่ยเขาไปไกลแล้วนะกระแสมันไปไกลแล้วถึงขนาดว่า ร้านขายยางอะไรเก่าๆแถวอุบลราชธานีอะไรเงี้ยนะ
อืม
เออเนี่ย คือเขาก็ระดมกันเลยนะเอ้าใครมียางเก่าๆร้านไหนมีเนี่ยเขาก็ส่งไปให้นะครับมีคนรวบรวมส่งไปให้ทหาร
ร้านสุรางยานยนต์ค่ะ
อืม
เป็นร้านที่ขายยางรถยนต์เนี่ยค่ะ เขาบริจาคให้พี่ๆทหารเอาข่าวสี่ขอบคุณเพจข่าวอีซ้อนนะคะ เขาเอาภาพมาให้ดูเลยพี่ก้องคุณผู้ชม
อืม
บริจาคให้พี่ๆทหารไปทำบังเกอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ เส้นค่ะ สุรางยางยนต์
อืม
ไปอุดหนุนกันได้นะอ่า
อ่าอันอันนี้ไม่ใช่เจ้าแรกนะก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีเพจท้องถิ่นเนี่ยเขาก็
<laughs> ใช่ใช่ ค่ะ
รายงานนะครับว่ามีการเนี่ยระดมกันแบบนี้ใครมีอะไรก็ช่วยกันนะครับนอกจากยางรถยนต์เก่าไปทำบังเกอร์แล้วนะ
ใช่
ขนมนมเนยข้าวปลาอาหาร
ถึงตลอด
อ่านะครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้มาดูมาดูความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของฝ่ายต่างๆกันบ้างนะครับ